ครับต้องขอสวัสดีพี่น้องชาวเทศบาลเมืองเขลางค์นครนะครับ ผมนานพวงนะครับธนเงินจันทร์คำ รองนายกเทศมนตรีเมืองเขลางค์นครซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกไพฑูรย์นะครับให้กำกับดูแลของสาธารณสุขครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับก่อนจะ สิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เนี่ย เขาได้จัดโครงการที่จะให้ความรู้กับจิตอาสาอถล หรือว่าอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกครับ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่านรองจำลักกันเพชรได้ให้เกียรติกับพี่น้องชาวเทศบาลของเขา ก็จะมาดูเรื่องของตามนโยบายของรัฐด้วยนะครับเกี่ยวกับการทำ ขยะเปียกที่จะทำให้ บ้านเขาเนี่ยน่าพอน่ามองไปทางใดก็มีแต่ความสะอาดซึ่งวันนี้มีจิตอาสาที่ จะมาร่วมกันเนี่ยหกสิบห้าชุมชนเป็นตัวแทนของสมาชิกอถลที่มีพันกว่าคน วันนี้เจิญมาหกสิบห้าชุมชนครับเพื่อมาทำ MOU หรือข้อตกลงร่วมกันครับกับเทศบาลของเขาว่าเขาจะขับเคลื่อนแบบไหนอย่างใดที่จะให้เทศบาลเมืองเขลางค์นครเขาไปทางใดมันงามหูงามตาครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านตัวแทนท่านท้องถิ่นจังหวัดลำปางรวมไปถึงผู้มีเกียรติทุกผู้ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันและก็ทำ MOU ร่วมกันบ้านเฮาเมืองเฮาเทศบาลเมืองเขลางค์นครเฮาจะต้อง ไปทางไหนจะต้องสะอาด แล้วก็ไปทางไหนก็สิ่งแวดล้อมดีแล้วพี่น้องที่เพิ่นมาแอวเพิ่นก็จะได้หันครับในปีใหม่นี้ว่าเทศบาลเมืองเขลางค์นครเฮาบ่ใช่เป็นเพียงแต่กำปากบ่ใช่เป็นเพียงแต่กำลมเขาจะมาร่วมกันเพื่อให้บ้านเฮาน่าอยู่น่ามองขอบคุณและสวัสดีครับ